พบกันเมืองงานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงฤทัยแต่เคราะห์กรรมบางก่อนทำเธอจรจากไกล ก่อนลาจากไปเธอบอกจะกลับมาหา รอคอยทุกนาที รอคนดีนั้นหวนมา คนดีจะย้อนคืนมาที่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องเธอเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ บางกอก บางกอก ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องเธอเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ Oh please baby
เอาขยับข้างหน้าหน่อยลูกเขาเรียกว่าเฟรมจัดเต็ม แหมมาถึงก็ใส่กระจายเลยขึ้นมา ทำไมถึงเลือกเพลงนี้วันนี้
มันค่ะ
มัน
พี่ก็มัน
คือเฟมความสามารถเรา เกินขอบเขตของอายุตอนอายุเท่าไหร่ครับ
14ค่ะ
14คือถ้า14แล้วร้องเพลงพลังเยอะขนาดนี้ไม่รู้จะคอมเมนต์เรื่องร้องว่าอะไรนะเพราะว่ามันฟังแล้วมันก็ดีแล้วมันก็พอดีพอดี เก่ง
24บอก14เองเหรอ
ค่ะ
ทำได้ขนาดนี้เนี่ยนะ บ้าไปแล้วอะ อะไรแค่ออกมานี่พี่อ้าปากหวอเลยนะแบบ ฮะแล้วมันไม่จบแค่นั้นไงพี่โน่
อ่าฮะ
ชียังไปซ้ายไปขวามาหน้าไปหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแรงไม่ตกเลยร้องเพลงก็เสียงยังเสียงดังขนาด move เยอะเพราะว่าบางทีเวลาเราเต้นเยอะพลังเราจะหมดใช่ไหมแล้วเสียงเราก็จะ drop แต่นี่ไม่ยังเหมือนเดิม เวลาพี่ดูเฟมนะคะพี่เหมือนพี่ดูคริสติน่าอากิเลราตัวเล็กๆ
ดูแล้วแบบมันมีพลังมาก มันสนุกมาก แล้วก็ดูแล้วเมื่อกี้นึกถึงมีทั้งพี่มี่ พี่ปามี่นะครับ แล้วก็พี่ดา endrophin รวมอยู่ในคนเดียวกัน
สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับ
ว้าวและนี่คือน้องเฟม